คุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นจากสิ่งเล็ก ๆ ที่หลายคนอาจมองข้าม ห้องน้ำสะอาดปลอดภัยและถูกสุขอนามัยไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือความสุขที่จับต้องได้ เพราะเราเชื่อว่าสุขาดี คือพื้นฐานของความสุขในโรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพระราชประสงค์ 1 ขอพาทุกท่านไปพบกับการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากห้องน้ำ สู่รอยยิ้มของนักเรียน ครู และชุมชน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพระราชประสงค์ 1และยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการสุขาดีมีความสุข
ถึงโรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เราก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะจ๊ะ ไม่เชื่อ ไปดูกันเลย เฮ้ยเพื่อนพรุ่งนี้ทำพานอะไรกันดีอะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยเพื่อนทำพานอะไรกันเหรอ
ปลาลูกก็สวยนะ
พะลูกก็สวยนะ
ขนมก็กินได้นะ
ปลาตังก็ได้นะ
โอ้ยอย่าขี้อย่าขี้
ทำไมเปรมไปห้องน้ำนานจัง
ไม่รู้สิ
ถ้างั้นเราไปดูกันไหม
ไปสิ
เอ๊ะทำอะไรกันอยู่ทำไมนานจัง
สวัสดี มากมากๆเลย
สุขาดี มีความสุข เริ่มต้นที่วินัยของเรา
สุขาดีมี5 สอ
สะอาด พื้นและผนังห้องน้ำสะอาด โถส้วมและอ่างล้างมือสะอาด ไม่มีคราบมีถังขยะพร้อมใช้
สะดวก มีแสงไฟฟ้าส่องสว่างทั่วถึง พื้นที่ห้องน้ำไม่แออัด ประตูสามารถปิดและล็อกได้อย่างแน่นหนา
สบาย ระบายอากาศได้ดี มีป้ายห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย มีจุดล้างมือ
สุขลักษณะพื้นแห้งพื้นไม่ลื่น สุขภัณฑ์และอุปกรณ์อยู่ในสภาพดี
สวยงาม ห้องน้ำและบริเวณรอบๆสวยงาม สดชื่น